ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาชื่อของ IShowSpeed และก็ AshtonHall กลับมาเป็นกระแสร้อนแรงไปทั่วโซเชียลมีเดียอีกครั้ง หลังจากที่ทั้งคู่โผล่มา collab ร่วมกันแบบไม่ทันตั้งตัว ก่อนจะกลายเป็นศึกดวลความเร็วที่ได้กลายเป็นไวรัลระดับโลก ที่ทั้งฮาทั้งอึ้งและทั้งเสียหน้าแบบถอนตัวก็ยังไม่ทัน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถ้าพร้อมแล้วก็นั่งลง Take a Zeat แล้วฟังพร้อมกันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวทั้งหมดมันก็เริ่มมาจากฝั่งของ IShowSpeed ยูทูบเบอร์จอมบ้าพลังที่มีทั้งความเร็วและความเกรียน เขาเคยโชว์ลีลายิงประตูแบบมือโปรทำ backflip กลางสนาม และวิ่งได้แบบโคตรจะเร็วสมชื่อ Speed เลยจริงๆ เขาเร็วจนถึงขั้นเคยไปวิ่งแข่งงัดกับนักวิ่งโอลิมปิก อย่างโนอาไลในระยะ 50 หลา และเบียดอีกฝ่ายจนเกือบชนะมาแล้วด้วยซ้ำซึ่งเหตุการณ์นั้นทำให้คนทั้งอินเทอร์เน็ตเริ่มรู้สึกกันว่าอย่าไปหาเรื่องแข่งวิ่งกับไอ้หมอนี่เลย มีหวังแพ้ชัวร์แต่แล้วมันก็มีคนกล้าท้าชนกับ Speed ขึ้นมาจริงๆ แบบไม่เกรงกลัวอะไรเลย เขาคนนั้นก็คือ AshtonHall อดีตนักกีฬาอเมริกันฟุตบอล ที่ผันตัวเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายฟิตเนส โดยเขาเคยโด่งดังมาจากคลิป routine ตอนเช้าสุดโหดที่คนดูแล้วต้องร้องออกมาว่านี่มันบ้าโคตรๆซึ่งเราเคยทำเรื่องของเขาไว้แล้วในช่อง Bangkok Esport ไปดูกันได้นะครับ อ่ะกลับมาต่อในวันที่ 7 มิถุนายน AshtonHall เนี่ยไปปรากฏตัวใน live stream ของ IShowSpeed แล้วก็เกิดการปะทะฝีปากกันขึ้นบน stream อย่างดุเดือด ทั้งสองเริ่มจากการเถียงกันเรื่องความเร็ว เทียบว่าใครเร็วกว่ากัน ใครฟิตกว่าใคร และสุดท้ายแอสตันก็เป็นฝ่ายท้า Speed แข่งวิ่ง ท่ามกลางสายตาคนดูนับแสนคนในตอนนั้น ที่สำคัญเลยก็คือระหว่างทางไปแข่งขันแอสตันยังประกาศอีกด้วยว่าเขาจะเผา Speed ให้เละเทะ แถมยังพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจสุดๆว่าเขาจะไม่ใช่แค่เอาชนะเท่านั้น แต่จะทำให้ Speed อับอายไปทั่วอินเทอร์เน็ตเลย Speed เองก็ไม่ยอมแพ้เยาะเย้ยอีกฝ่ายกลับไปว่ากล้ามพวกนี้มีไว้โชว์เท่านั้น มันไม่ได้ทำให้เอ็งวิ่งเร็วขึ้นซะหน่อย ในขณะที่แอสตันก็ตอบกลับไปทันทีว่านี่เตือนแล้วนะ อย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน เรียกได้ว่ามั่นใจในฝีมือตัวเองกันแบบสุดๆ
Brother, there's no excuse at all. There's no excuse. Your name IShowSpeed. This is, bro, this is gonna be bad for you. Literally. I'm about to embarrass this dude. Y'all told me to be humble after I win, bro. I'm about to smoke him and talk crazy. I promise you. Bump that. Ain't no being humble. Nah, he talking too much.
โดยสนามแข่งวิ่งถูกจัดขึ้นอย่างง่ายๆ บนลานหญ้าเปิด ทั้งคู่ถอดรองเท้า วิ่งเท้าเปล่าบนระยะทาง 50 หลาแบบไม่มีเส้นแบ่ง ไม่มีลู่วิ่งระดับโอลิมปิก มีเพียงกล้องตั้งอยู่กับเสียงเฮฮาของทีมงานและผู้ชมออนไลน์ ความตึงเครียดมันแทรกอยู่ในเสียงหัวเราะของ Speed ที่ดูมั่นใจเกินขีด แอสตันก็ยังคงรักษาท่าทีเหมือนคนที่เชื่อว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายชนะ และแล้วทั้งสองก็ลงสนามรอบแรก พอสัญญาณเริ่มดังขึ้น ทั้งคู่ก็พุ่งตัวออกไป แต่ยังวิ่งไม่ทันจะถึงครึ่งทาง แอสตันก็ลื่นล้มหน้าคะมำอย่างแรงต่อหน้าคนดูนับแสน ในขณะที่ Speed วิ่งเข้าเส้นชัยไปคนเดียวแบบไร้คู่แข่ง ซึ่งคนดูเนี่ยก็พากันโห่ร้องดังสนั่นแต่ว่าแอสตันไม่ยอมจบแค่นั้น เขาขอ rematch ใหม่ทันที บอกว่าแค่ลื่นและจะไม่พลาดอีก ซึ่งสปีดเองก็ตอบตกลงทันที และในรอบที่ 2 แอสตันก็ออกวิ่งได้จนครบระยะ ไม่มีการล้ม แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไล่ไม่ทันสปีดที่ออกตัวแรงและวิ่งนำยาวๆ ไปจนถึงเส้นชัยอยู่ดี แอสตันแพ้อีกเป็นรอบที่ 2 และโดนสปีดเยาะเย้ยหนักกว่าเดิม โดยหลังจากแพ้ไป 2 รอบ แอสตันก็เริ่มแสดงสีหน้าหงุดหงิด เขาเดินวนไปวนมา ถามทีมงาน พูดกับตัวเอง และยังขอแข่งขันอีกรอบหนึ่ง สปีดก็ไม่ปฏิเสธ รอบที่ 3 ได้เริ่มขึ้นทันที คราวนี้กล้องจับมุมชัดขึ้น แอสตันดูพยายามสุดตัว วิ่งเต็มแรงแบบไม่ลังเล แต่สปีดยังคงวิ่งอย่างมั่นคง จังหวะสม่ำเสมอ และก็ชนะไปแบบชิวๆอีกครั้ง
I'm about to post this on YouTube. I'm about to post this on YouTube. He's delusional. Chat, look at this. Bro, put it up, bro, please, slips.
I got it. I got it.
He went before me
Don't move, don't move, don't move.
and still lost.
Don't move, don't move.
Put it on YouTube.
Don't
Look,
move, don't move.
went before me.
Don't move, don't move.
I catch up. I'm ahead of him right there.
You're one, guaranteed.
Fuck out of here. There's no tie, bro.
You're on the left side.
Ashton,
Run it back. It's a tie.
Ashton, you lost, bro. You lost, bro.
สปีดชนะติดต่อกันมา 3 รอบ หลังจากนั้นเขาก็เดินออกมาจากการแข่งขันแบบไม่ลังเล ขณะที่แอสตันพยายามจะดึงเขากลับมา โดยถามว่าจะไปไหน ทำไมถึงเลิกกลางคัน แต่สปีดก็ยังย้ำคำเดิมหลายครั้งว่าเขาชนะไปแล้ว 3 รอบ จะอยู่ต่อทำไมล่ะ แต่แอสตันก็ยังไม่ยอมถอย เขาขอแข่งรอบสุดท้าย ครั้งนี้เนี่ยไม่มีใครตื่นเต้นเท่าตอนแรกแล้ว เพราะผลลัพธ์ก็ดูชัดเจนตั้งแต่รอบก่อน สปีดชนะอีกครั้งไปอย่างขาดลอย โดยหลังจากการแข่งขันแอสตันที่ดูหงุดหงิดก็เงียบไปพักหนึ่ง เขาไม่ได้พูดอะไรมากนักในช่วงท้าย แต่ต่อมาเขาก็ออกมายอมรับในภายหลังว่า เขาแพ้แบบไม่มีข้อแก้ตัว ยอมรับว่าโดนจับใส่ซอสไปแบบเต็มๆ หมายถึงว่าโดนเล่นจนอยู่หมัดนั่นเอง
You win some, you lose some, bro. You get what I'm saying? So he beat me fair and square. He did. And I did ask to run it back. That's what I'm always going to do. Run it back, run it back. Like, we can go. And turns out, bro beat me clearly 4 times fair and square. First time I slipped. Second time he clearly beat me. And I said, bro, run it back. And he ran it back. The third time it was a tie. Everybody was saying. That's what everyone was saying. You get what I'm saying? The fact that he beat me the fourth time and the losses has always gotten me to where I want to be, legit. Because all I do is go back at it and I keep training. You know what I'm saying? In this case, it's a race. In this case, I'm not competing to be the world's fastest man. But I train, bro. So, you know.
หลังการแข่งขันได้จบลงไป คลิปเหตุการณ์ทั้งหมดก็ถูกเผยแพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ทุกแพลตฟอร์มเต็มไปด้วยการล้อเลียนมากมาย ถึงขั้นมีคนแซวเลยว่าแอสตันเป็นคนที่ออกกำลังกายวันละ 6 ครั้ง แถมดูแลร่างกายของตัวเองอย่างกับวิหารศักดิ์สิทธิ์ แต่สุดท้ายก็แพ้กับคนที่ไม่ได้กินคลีน ไม่ซ้อมจริงจัง แถมกินขนมแบบเด็กมัธยมอย่างสปีดซะงั้น หลายคนมองว่านี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะของสปีด แต่มันคือการทำลายภาพลักษณ์ของ AshtonHall โดยตรง เพราะสิ่งที่เขาสร้างมาทั้งหมดบนโลกโซเชียล ก็คือนิยามของคำว่าความเร็วและความฟิตปั๋ง แต่เขากลับแพ้คนที่ชื่อว่าสปีดไปถึง 4 รอบติด แถมยังล้มในรอบแรกให้คนดูหัวเราะเยาะกัน ทางด้านของสปีดเองตอนนี้ก็กลายเป็นมีมแห่งชัยชนะ และมีข่าวได้ว่าในเดือนพฤษภาคม เขาได้รับข้อเสนอจากยูเซนโบ นักวิ่งระดับตำนานจากจาเมกาว่าจะช่วย train เขาอีกแรง เพื่อยกระดับทักษะการวิ่งของเขาในอนาคต พูดได้เลยว่านี่ไม่ใช่การแข่งวิ่งธรรมดา แต่มันคือการสลายภาพลักษณ์ทั้งแผงของอินฟลูเอนเซอร์สายกล้ามใหญ่ที่คิดว่าตัวเองเร็ว จบลงด้วยชื่อเสียงของ Speed ที่ยิงพุ่งสูงขึ้นไปอีกขั้น ในขณะที่ AshtonHall เหมือนโดนตบหน้า4ครั้งซ้อน หลังจากนั้นก็มีคนไปพบว่า AshtonHall ได้เลิกติดตาม Speed ไปแล้วใน IG ซึ่งในไลฟ์ของเขาเจ้าตัวก็ยอมรับตรงๆว่าเสียใจกับผลการแข่งขันและรู้สึกหมดกำลังใจมากๆ เขาก็เลยตัดสินใจกด unfollow Speed ไป เพื่อไม่ให้ตัวเองเห็นอะไรที่เตือนใจถึงความพ่ายแพ้ในครั้งนั้น จากที่ล้อกันแค่คอนเทนต์ routine ของพี่แก ตอนนี้ก็บวกล้อเลียนมีมที่เฮียแกวิ่งล้มหน้าทิ่มไปอีกดอก กลายเป็นมีมหนักเลยทีนี้ แต่อีกด้านหนึ่งคิดดูกันเล่นๆ ยอดคนดูแรงต่างในช่องของพี่แกก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยเหมือนกัน ยอด engage ก็น่าจะหอมอยู่เหมือนกันนั่นเนี่ย จะพูดว่าได้อย่างเสียอย่างก็คงไม่ผิด นอกจากนี้บน Reddit ก็มีคนพูดถึงการแข่งขันระหว่าง IShowSpeed กับ AshtonHall กันเยอะเหมือนกัน หลายคนมองในมุมมองกายภาพว่ามันชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่า Speed ได้เปรียบเพราะตัวของเขาเล็กกว่า คล่องตัวกว่า ทั้งกระโดดสูงวิ่งเร็วทำ backflip ก็ได้ ไม่ใช่แค่เด็กที่นั่งกิน KFC อยู่เป็นประจำอย่างที่บางคนแซวกัน ฝั่งของ AshtonHall เองก็ถูกมองว่าดูเหมาะกับการยกเวทมากกว่าวิ่งเร็ว เพราะรูปร่างที่ใหญ่มากหนักกว่า 200 ปอนด์และกล้ามแน่นไปทั้งตัว หลายคนเปรียบเทียบตรงๆว่านักเพาะกายส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่คนที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วอยู่แล้ว และการที่แอสตันพยายามทำตัวเหมือนนักวิ่ง มันก็เลยดูเป็นแค่กิมมิคเท่ๆ มากกว่าจะมีความสามารถจริงนั่นเอง บางคนก็ไม่ได้แซะอย่างเดียว แต่พูดแบบกลางๆว่าคนที่คิดว่าแอสตันจะชนะ Speed อาจจะเป็นพวกที่ไม่เคยออกกำลังกายจริงๆ เพราะถ้าดูจากภายนอกเฉยๆ ก็อาจจะคิดว่าตัวใหญ่เท่ากับแรงเยอะเท่ากับวิ่งเร็ว ทั้งที่จริงๆ แล้วการวิ่งระยะสั้นต้องใช้แรงระเบิดกับการส่งแรงจากช่วงสะโพกและก็แกนกลางล้วนๆ ซึ่ง Speed ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจน สรุปในสายตาของชาวเน็ตฝรั่ง แอสตันเลยดูเหมือนกับนักกล้ามที่พยายามจะเป็นนักวิ่งเพื่อโชว์เท่ ในขณะที่ Speed ถือว่าเป็นนักกีฬาอเนกประสงค์ที่ถึงแม้เขาจะไม่ใช่นักวิ่งอาชีพ แต่ก็มีพื้นฐานทางร่างกายที่พร้อมสำหรับการเคลื่อนไหวระดับสูงจริงๆอยู่แล้ว นั่นแหละที่ทำให้หลายคนบอกว่าก็ไม่แปลกใจเลยที่ผลการแข่งขันเนี่ยมันจะออกเป็นแบบนี้นะ และเพื่อนๆล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปที่เราจะมานั่งฟังด้วยกันจะเป็นเรื่องอะไรก็เตรียม Take a Zeat กันไว้ให้ดีนะครับ